ครับผม ผมในนามเฮียหมูนะฮะ เป็นนายก อบต. ตำบลเหล่าของเฮา
มาไปอีกแล้ว ผมบ่กินให้เด้อ
มื้อนี้ก็ได้มาเปิดงานหมอลำอยู่บ้านแท่นนะฮะ ก็
ให้ได้เชียร์บทตัวนี้นะ
ขอให้พี่น้องสนุกสนานม่วนๆ กันไปนะครับ อย่าสามีเรื่องทะเลาะวิวาท เจ้าภาพแจ้งมาว่า คันมีเรื่องทะเลาะวิวาทขึ้นมานี่ สิให้เสียเงินเองนะฮะ เพราะฉะนั้นให้สนุกสนานกันไปนะครับ อย่ามีเรื่องมีเล่า เอา ได้ถึงเวลาสมมาพาควรแล้ว ครับผมขออนุญาตเปิดงาน ณ โอกาสนี้ ขอบคุณครับ
พี่น้องเอ้ย ไผว่าเมืองอีสานเศร้า ฟ้าวจูงแขนมาเบิ่ง หมอลำซิ่งตั้งฮ้านใหญ่จนเถิด สิว่าเศร้าได้จังใด บ้านเลขที่ 78 หมู่ที่ 1 ตำบลเหล่า อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ที่กำเนิดเกิดตั้งทีมงาน SM บริการ มิวสิกออนทัวร์ โกสุมพิสัยเมืองคนดี วนอุทยานโกสัมพีเลื่อชื่อ งามระบือหุ่นฟางลิง เป็นคำขวัญของอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอจงเมินทรงเกียรติของพี่น้องทุกท่าน ร่วมรับชมและสัมผัส ความม่วนความซื่นของพวกเราทีมงาน SM บริการในโอกาสนี้ เชิญครับท่าน